สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง NooKai Channel นะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ วันนี้หนูไก่จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาทำอาหารง่ายๆนะคะ ตอนนี้ก็คือจะทำกะเพรา หมูนะคะกะเพราหมูเป็นกะเพราหมูที่ไอดินชอบกินมากเลยนะคะ ลูกชายชอบกินทำง่ายๆนะคะ ใครๆก็ทำได้นะคะ เราไปดูขั้นตอนการทำได้เลยค่ะ มาดูส่วนผสมเลยค่ะ มันก็จะมีนี่นะคะ เราตำพริกแห้งใส่กระเทียมนะคะกะเพรานะคะ น้ำตาลรสดีน้ำมันหอยแล้วก็ ซอสปรุงรสนะคะอุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> แล้วก็ มีผงชูรสนะคะ ผงนัวนะคะ ต่อไปเราก็ติดไฟเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านพักนะคะ เราก็จะทำอาหารง่ายๆนะคะ เราก็ กระทะลงไปนะคะ วิธีนี้นะคะ สูตรนี้นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ไอดินชอบนะคะ มันจะไม่อมน้ำมันนะคะ ก็คือเราจะนำหมูนะคะ มา เขาเรียกว่าอะไรรวนก่อนนะคะ นำหมูมารวนก่อนนะคะ ใส่น้ำมันนะคะ นิดเดียวนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนิดเดียวก่อนนะคะ เพื่อจะคั่วหมูก่อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนิดเดียว อันนี้หมูที่เราซื้อมานะคะ ก็ประมาณ 0.420 กรัมนะคะ ฉีกถุงเลยนะคะ ซื้อมาสดๆใหม่ๆเลยนะคะ เราก็จะเอาหมูลงไป หมูลงไป รวนหมูนะคะคั่วหมูให้มันแห้งๆนะคะ คั่วหมูให้มันแห้งๆ ถ้ารู้สึกว่ามัน ไอ้นี่มากไปนะคะ เราก็ใส่น้ำลงไปนิดนึง ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าไอดินชอบกินกะเพราที่มัน แห้งๆนะคะ ใส่น้ำลงไป โอเครวนหมูก่อนนะคะ รวนหมูก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็รวนหมูนะคะ รวนหมู ให้แห้งนะคะ รวนหมูหรือคั่วหมูเนาะ ให้แห้ง โอ้โห นะคะ รวนหมูให้แห้ง ไม่ให้มันมีน้ำมันนะคะ นะคะรวนหมูไป เสร็จแล้วนะคะเรารวนหมูสุกแล้วเราก็ตักหมูขึ้นมาพักไว้นะคะ เราก็จะเอาหมูที่เรารวนแล้วนะคะ ตักแล้วก็พักไว้นะคะ วิธีนี้มันก็จะทำให้ ไม่มันเนาะไม่มันมากเกินไปนะคะอู้ดูค่ะเราผัดจานใหญ่เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เรารวนหมูเสร็จแล้วเราก็จะทำการผัดนะคะใส่น้ำมันลงไป นะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะ ต่อไปค่ะพอน้ำมันเดือดแล้วเราก็ใส่พริกนะคะที่เราโขลกไว้กับกระเทียมนะคะเราใช้เป็นพริกแห้งนะคะเราใช้เป็นพริกแห้ง ระวัง โทรศัพท์โดนนะ คั่วให้มีกลิ่นหอมฉุยเลยนะคะตอนนี้กำลังกลิ่นหอมฉุยเลย โอ้โห ไอดินชอบกินแบบเผ็ดๆนะคะดังนั้นก็เลยใส่พริก แบบจัดเต็มเลยนะคะ พอเราผัดพริกกับกระเทียมแล้วนะคะ ให้มันหอมๆนะคะหอมฉุยเลย นำหมูที่เรารวนแล้วนะคะลงไปผัด ผัดเลยนะคะ <coughs> โอ้โห ฉุนมากเลยนะคะแต่ว่า รับประกัน <coughs> ความอร่อย จากเชฟหนูไก่นะคะ ผัดเลยค่ะร้อนแรงมากนะคะ จากนั้นเราก็หรี่ไฟลงนิดนึงเพราะเราใช้ไฟแรงเกินไปนะคะเราใช้ไฟแรงมากเอาหรี่ลงนิดนึง ต่อไปปรุงรสค่ะ เราก็จะใส่รสดีนะคะ รสดี ผง ไหนล่ะ ไม่ออก โอ้โห ประมาณเอาเลยนะคะไม่มีตวงนะคะ ต่อไปก็ใส่ น้ำตาลค่ะ น้ำตาลลงไปหวานไหมคะไอดินชอบหวานไหม
ไม่ครับ
ไม่เนาะเอาแค่นี้ก็พอนะคะ ปรุงรสตามความต้องการได้เลยนะคะซอสหอยค่ะ ซอสหอย โอ้โหน่าอร่อยมากเลย ต่อไป ซอสปรุงรส เราต้องระวังนะคะ อย่าให้มันเค็มนะคะ ใครอยากใส่ ก็ใส่ไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่นะคะผงนัวใส่นิดนึง เพิ่มความนัว และกลมกล่อม นะคะ จากนั้นก็ผัดเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันเลยนะคะโอ้โห กับข้าวสวยร้อนๆตอนนี้เราเจียวไข่ดาวไว้แล้วนะคะ เราเจียวไข่ดาวไว้แล้ว นะคะเหลือเราผัดกะเพรา ไปกินกับข้าวอร่อยอร่อยนะคะ แล้วก็เร่งไฟนิดนึงนะคะ ให้ เครื่องปรุงนะคะมันซึมซับเข้าไปในกะเพราของเรานะคะทำกินง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วชิมรสค่ะ อร่อยมากค่ะเผ็ดจัดจ้านได้ใจมากเลยนะคะ ไอดินเอาน้ำอีกไหมลูกใส่น้ำอีกไหมคะ
เอาอีกครับ
เอาน้ำอีกเนาะ ไอดินชอบทานน้ำ โอเค ชิมรสแล้วอร่อยแล้วนะคะต่อไปเราก็ใส่ใบกะเพราค่ะ ถ้าเราทำกินเองนะคะกะเพราของเราก็จะ เยอะๆหน่อยเนาะแต่ถ้าเราไปซื้อที่ร้านก็จะเป็นวิญญาณกะเพรานะคะ เสร็จแล้วค่ะปิดแก๊สได้เลยค่ะ ปิดแก๊สได้เลยนะคะกะเพราลงแล้วเราปิดแก๊สได้เลยค่ะ ความหอมของกะเพรามันก็จะฉุนอยู่ในนี้เลยนะคะ ผมมีลูกโดดด้วยนะคะหนึ่งลูก มีลูกโดดหล่นลงมาด้วยหนึ่งลูก โอ้โห เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานแล้วก็ไปกินกันเลย โอ้โหเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็คือกะเพราสูตรเด็ดนะคะรสจัดจ้านนะคะกินพร้อมกับไข่ดาวนะคะ โดยคนจะชิมของเราก็คือ
ไอดีนั่นเองคร
ครัับ
บ
เป็นไงบ้างครับไอดินกะเพรานี้เป็นเมนูสุดโปรดของผมเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
งั้นเราไปกินกันเลย โอ้โหเรามาดูนะครับไอดินจะชิม โอ้ดูนะครับว่าผ่านไหมโอ้โหเคี้ยวเคี้ยวร้อนครับร้อนข้าวร้อนครับ <laughs> ข้าวร้อนๆเลยนะครับ ข้าวร้อนๆกับกะเพรารสเด็ดนะครับ ไข่ดาวอาหารง่ายๆนะครับ เป็นอาหารเย็นของไอดินวันนี้ เป็นไงบ้างครับ
สุดยอดครับ อร่อยมากครับ
ครับผม อ้าว วันนี้เราจะไปกินข้าวกันก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า
ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ครับ
บ๊ายบาย